เมื่อเร็วๆนี้ สถาบันวิทยสิริเมธี ได้จัดงานครบรอบวันสถาปนา เก้า ปีเต็ม และก้าวสู่ปีที่ สิบ โดยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิมพ์ใจใจเย็น อธิการบดีสถาบันวิทยสิริเมธี ได้กล่าวว่า สถาบันวิทยสิริเมธีกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบ จึงมีการเฉลิมฉลองด้วยการจัดกิจกรรมพิเศษไปตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะจัดกิจกรรมครอบคลุมทุกศาสตร์ ทั้ง International Academic Conference Business Conference กิจกรรมเพื่อสังคม และอื่นๆอีกมากมาย สำหรับกิจกรรมแรกของแคมเปญฉลองก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบ นั้น จัดขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่งถึงสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้ชื่องาน สิบ ปีสถาบันวิทยสิริเมธี The Journey of Us ภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นจากคณะผู้บริหาร นิสิต และพนักงานสถาบันวิทยสิริเมธี และหน่วยงานในวังจันทร์วัลเล่ ร่วมฟังบรรยายพิเศษจาก ดอกเตอร์ไพรินทร์ชูโชติถาวร ในหัวข้อ Innovative Leadership และพิธีแสดงความยินดีและขอบคุณให้แก่อาจารย์ และนิสิตที่สร้างผลงานและชื่อเสียงให้แก่สถาบัน นอกจากนี้ทางสถาบันวิทยสิริเมธี ยังได้จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้และกิจกรรมบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพอีกด้วย สี่สิบห้า ปีปตท จุดพลังชีวิต ขับเคลื่อนอนาคต